สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับราคารับซื้อนะเหรียญหนึ่งนะอยู่ราวๆประมาณนะสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทเหมือนกันครับนี่คือหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับอ่าไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งปกติก็ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะจะด้านหัวกับด้านก้อยเนี่ยจะต้องสลับกันเนาะแต่ว่าเหรียญนี้นะครับผมให้ดูชัดเจนว่าเหรียญนี้นะรา ราคานะครับรับซื้อ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับราคาขายนะฮะก็ทั่วไปก็ขายพันอัพครับแต่ว่าร้านปาหนันขายส่งอยู่เหรียญละแปดร้อยบาทใครจะเอานะใครใครสนใจอย่างนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะเออนะสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับจะทาง Facebook ร้านปาหนันนะหรือว่าจะทางไลน์ก็ได้ครับราคาแปดร้อยบาทนะฮะอ่าสังเกตดีๆนะครับแบบนี้มีราคานะครับนะลองสังเกตเหรียญที่อยู่ในกระปุกของคุณนะฮะเรารับซื้อจริงๆครับเรารับซื้อจริงๆนะอ่า